นะครับนี่หน้ากระจกหน้าคอนเสิร์ตแล้วก็
รีวิวระบบเสียงลิเกคณะศรรามน้ำเพชร
ให้กำลังใจ นะครับเขาไม่มีเงินเดือนค่าจ้างนะครับ
แห่งจังหวัดอยุธยาดียังไงไปดู
กู้ภัยเขาทำงานด้วยหัวใจ
ฮ่า
นะครับนะเป็นการเรียกมาบริการ
อีกแล้วครับท่าน
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
พุทธตก
น้องบาสมือสาวแม่อย่างจ้าไปเดี๋ยวว่างมาได้เล่นแม่แต่เกม
นะ ท่านเจ้าว่าก็จะเรียนมานะครับนะ ลงเรือเรือทรัพย์
สุดยอดจริง ขอบคุณนะครับที่ให้รีวิว
ลงหน้า ลงหน้าผากเปิด
sub bass
ของ
ข้างละ4 ใบ
หวยพัดใช่ไหมพี่ต้องลงไอจีป่ะ
8 ดอกใช้ตู้ของ DHK แม่อย่างเท่เลยทีเดียว
ใช่ไหมฮะ ก็อย่าลืมนะครับนะถ้าลงไอจีแล้วก็ นะครับนะยานพาหนะนะครับจะเป็นรถเครื่องก็ดีที่เดินทางเข้ามานะครับในวัดก็ใช้ความเร็วที่ต่ำลง
เสียงกลางแหลมข้างละ 12 ใบก็ใช้ตู้ของ DHK เท่อีกแล้วครับท่านแม่อย่างจ๊าบ
นะช่วยต่ำลงหน่อย นะ ครับนะ
front fill เราก็มี
เมื่อคืน
ก็ใช้ DHK อีกแล้วครับท่าน
เมื่อวานเช้าเมื่อวันนี้เช้า
สุดจ๊าบ
ทีมกู้ภัย มากมาย
side fill กับมอนิเตอร์เขาก็ใช้ของ DHK นะจ๊ะ
นะครับคืนนี้ก็คงหวังว่าก็คงจะเป็นแรงใจให้กับทีมงาน ลูกหลานชาวจังหวัดอ่างทองของเราโดยแท้นะนี่ที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นอย่างนี้แหละครับ
Power ใช้ของ DHK เป็นตับกันเลยทีเดียว อย่างจ๊าบ
นะเราผ่านการฝึกซ้อมที่ดี ท้าด้วยว่าในสว่างทองนะครับในพระวิหารแก้ว
Stage box ใช้ของ Midas DL32 แม่สุดยอดจริง
ของวัดสนามชัยไม่ด้อยกว่าใคร ตอนนี้เราก็
wireless นี่ไม่ต้องห่วงเป็นตับกันเลยทีเดียวนับกันเอาเองผมนับไม่ถูก
ทางร้านก็ร้านน้ำแข็งก็ส่งเป็นจุดๆเลย นะโอ้โหอะไรนะ
นี่ครับโอ้โห อันนี้ rack แรกครับ
ฮะอร่อยนะครับได้ข้าวโอสถนะครับนะเรามีจำหน่ายไว้นะครับราคาย่อมเยานะครับเราคุยกันได้นะครับนะ
Sennheiser แม่ Shure ก็มีอันนี้ rack แรกนะครับ Sen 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 Sen
แล้วก็ อย่าลืมนะครับนักเสี่ยงโชคนะเราก็จะมีการ
rack นี้ Soundvision ว้า
นะครับนี่จำหน่ายให้พ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับมาแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะกราบไหว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดสนามชัยกันก่อน
อยู่ตรงนี้อีก rack นี้ Sen ว้าว
นะฮะด้านหน้าเรามีดอกไม้ธูปเทียนไว้บริการ
เยอะจริงๆ
นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับนะเราตามกำลังศรัทธานะเราไม่ได้กำหนดเบี้ยหวัดอะไรทั้งสิ้น
สุดจ๊าบ สาม rack กันเลยทีเดียว
นะครับเงินทองนะครับนะ
แค่ wireless
ก็ แล้วแต่กำลังศรัทธาของท่านที่หยอด
mixer ใช้ของ Midas
ล่าสุดเลยนะครับมีวัฒนธรรม
M32 แม่
นะคุณเบลด้วยนะ
มาตรฐาน เวทีกว้างขวางกันเลยทีเดียวแม่อย่างเท่
นะครับเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ ทีมงานของคณะมังกรทอง
ขนาดยังไม่ได้เล่นเลยนะครับเนี่ย
นะลูกหลานเรานะครับลูกศิษย์หลวงพ่อเหมือนกันนะเรามาที่เดินทางมานะ
แบงค์เพียบ จริงนะ
ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ตกจ้าตอนนี้ทีมงานของต้นอินเตอร์นะครับนี่ได้เปิดไฟนะครับสำหรับนี่ติดตั้ง
เปิดไปแล้ว
มานี่ตีมือก่อน
ติดมาตั้งแต่นู่นนะครับศาลหลักเมืองฝั่งนู้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยตีมือลุงก่อน
นะฮะ โชว์ นะครับทีมงานของต้นอินเตอร์นะครับที่ท่าเรือร้อย นะครับเขามีความ
นะเออ อยากเต้น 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 ก็ร้องเพลง
ไอ
ไอ้หนูเต้นเลยร้องเลยเดี๋ยวพ่อเป็นแดนเซอร์ไอ้จ๊าบเป็นแดนเซอร์ให้หลานหน่อย
เออโอเอ็น
เฮ้ย
เดี๋ยวเต้นเลยเต้นเดี๋ยวหนูเป็นนักร้อง
เออ
ฮะ
เอ็นเออ เ
อะไรจะให้พ่อไปเป็นเกื้อนทำไมลูก
เยอะ
อ๋อหางเครื่อง บ้านที่บ้านพ่อเขาเรียกชาโด
เอเอ
นะฮะ พอ
โอ
แต่น้าเต้นได้ลูกแต่น้าต้องรู้ก่อนว่าหนูจะร้องเพลงอะไร
เอาฟังอ่ะ
อ๋ออัง
เอนะไอโออังโอเอ
เอ้ยพอฟังรู้เรื่อง
แล้ว เอ
เอ้ยว่าเต้นเลยหายขยันพูดซะด้วย โอ้ย
เออเออ
ว้าว จบไปแล้วเพลงนี้ สำหรับเพลง
อ๋อ โอ้แล้ว โอ้แล้ว
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
หมายไม่เคยฟังเพลงไง
เพลงอะไร
เพลงซออู้
มันร้องยังไงเราพูด
มึงไม่
โอ้
เฮ้ย
เพลงไง
ไอไอ
ฮะ
เออเอ็นไอไอ
เฮ้ย กระต่ายอ้อนจันทร์
ไอ้ใจอ้อนตันจน
เอ็นอัง
กระต่ายอ้อนจันร้องนี่ ไปทีหลังจะเอามาร้องอีกนะลูก
โอ้ อะไรอ่ะ
พ่อแปลไม่ออกลูก
โอ้เอ็งอ่างอ่ะเอ็งอ่าง
อ๋อเพลงในอ่างอะไรนะ
เพลงฝรั่ง
เอ็นไออีอก
อ๋อ
ไออีอกอ่ะ
เฮ้ยไปเต้นอยู่ในอก
โอ้ อีอกอีอกอ่ะ
อ๋อเพลง TikTok TikTok
เออ
เพลง TikTok โอ้ยไม่เอาแล้วปวดหัวฟังไม่รู้
เอ อ
โอ้ย
โอ้อ่ะ
ไม่เอาแล้วไม่ชอบเลยเนี่ย
ไอ
อะไร
อาเป็นอ่าน
อะไรนะ
เออไม่อ่อน
อยากเป็นห่าน
ไอ อะ
อยากเป็นห่าน
ฟาดใครก็อยากเป็น
โอ้วันนี้หลอกคนใบ้ได้
มันอยากเป็นอาหาร
โอ้
อยากเป็นทหาร
อีบนู่น
จะจีบอะไรพ่อละบ้าไง
บอกว่าเดี๋ยว
เอออยากอ่อนอ่อน
อ๋อ อยากเป็นทหาร
อ่อน
เฮ้ยคนใบ้นี่เขาเป็นทหารได้ปะ
เออ
เฮ้ยหูรับฟังคำสั่งได้
เอาได้ดิ
แต่พูดไม่ได้อย่างเดียว
เออ เออ
ได้ไอ้
เออ เออ
นี่หนูเป็นนายพล
เออ
พ่อเป็นทหารชั้นผู้น้อย
เออ เออ
ไป
เดี๋ยวไอ้
เออ
หนูเป็นทหารใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวลุงให้หนูเป็นบอสเลยเดี๋ยวแม่เป็นแม่ข่าย
เออ
ไม่เอา
I one
อะ
E I O
ไม่เอาพ่อไม่ชอบเลยบัตรอีออน
เออ
อย่าไปแปลมั่วซั่ว
บอกว่าเปิดไฟซีนอน
ใจไม่ดีเลย
R
เออ
I O I N
เป็นอะไร
R I M O
เป็นอาหารมียศ3 ดาว
O O
3 ดาว
ถือว่าไม่โลภมาก
E U U
เอามีชื่อ
U
มีชื่อด้วยชื่อว่า
ด้วย
R I O 1
ใครนะลูก
I I O 1.
คงไม่ต้องแปลแล้วมั้ง
ใช่ที่อย่างที่กูคิดเปล่า
อะไรวิทวิทสักอย่างนี่แหละ
เออวิทน้ำมาทีน้ำ
อย่าชัดมากลูก
ดีนะที่มันเป็นใบ
A L O A I I 1 I A I R
ท่านครับนาฬิกาเรือนละเท่าไหร่ครับ
O O O O
เล่นไปเลยกูไม่ร่วมไม่ร่วมไม่ร่วม
ไม่ใช่กูก็แค่ถามกูจะซื้อใส่บ้าง เก็บรายละเอียดดีจัง
A I I R L I I I
อะไรอ่ะ คงเกี่ยวกับเรื่องรักชาตินี่แหละ
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ
จุกครู